ช่วงปลายเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้ครับตัวแทนจากองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโก จะเดินทางไปที่จังหวัดสงขลาเพื่อประเมินในขั้นแรกในการขับเคลื่อนการผลักดันเมืองเก่าสงขลาให้เป็นเมืองมรดกโลกตามที่มีการเสนอเอาไว้เนื่องจากมีจุดเริ่มต้นทางประวัติศาสตร์เมืองเก่าสงขลา โดยโบราณสถานเขาแดงและเขาน้อยอำเภอสิงหนครก็เป็นพื้นที่ที่เป็นหลักฐานสำคัญแต่ร่องรอยความเสียหายจากการถูกบุกรุกตอนนี้ก็พบว่าเป็นวงกว้างเลยนะครับก็อาจจะกระทบต่อการพิจารณาครั้งนี้เช่นกันครับ
เป็นเป็นประเด็นลบค่อนข้างเยอะใช่ไหมภูมิทัศน์ที่เปลี่ยนไป ใช่ไหมครับการที่แหล่งโบราณสถานเนี่ยใกล้ชิดขนาดนั้นมีการขุดมีการทำลายอันนี้เป็นปัจจัยลบ เราอาจจะมีปัจจัยบวกว่าชุมชนเริ่มเข้ามามีส่วนร่วมอันนี้เป็นปัจจัยปัจจัยบวกอยู่ในขั้นต้นๆของเงื่อนไข
เราก็ยังคือภาคประชาชนเราก็พร้อมที่จะสนับสนุนในเรื่องนี้อยู่แล้ว
ถ้าประชาชนเราก็ เราก็เต็มที่อยู่แล้วสำหรับเรื่องนี้
สำหรับการประเมินขั้นแรกของตัวแทนยูเนสโกจะมีการลงพื้นที่สำรวจ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ครับเขาจะไปดูหลายจุดเลยนะครับทั้งจุดที่เป็นป้อมเมืองฐานเจดีย์รวมทั้งในพื้นที่เมืองเก่าอย่างจุดนี้ด้วยครับและจะเน้นนำเสนอสงขลาเมืองท่าย่านการค้านานาชาติซึ่งเชื่อมโยงและมีความสำคัญในระดับโลกที่มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานซึ่งตัวแทนยูเนสโกที่เข้ามาสำรวจพื้นที่จะเป็นคนทำบันทึกและรายงานส่งให้กรรมการยูเนสโกในการพิจารณาต่อไปครับ